แข็งแกร่งดีเลยเบิ่งงาม เบิ่งแต่หลังคากับเบิ่งงาม วัดเนี่ยได้อย่างเนี้ยทุกหลังเนาะ ไอ้โน่พี่ นะพี่ เออ ใช้อะไรใช้ใช้น็อตหรือลวด น็อตยิงเลยเหรอ อ่าไปถวายสักการะ ครูบาอาจารย์เสร็จก็มา ที่กุฏิต่อตอนนี้ก็ขึ้นหลังคาโครงสร้างเรียบร้อย อ่ารอรอเวลามุงแล้วทีเนี้ย อ่า อ่า ดูหลังคาแข็งแกร่งดีสวยงาม อันนี้ก็ใช้กระเบื้องซีแพคนะ เออไม่ใช่กระเบื้องรอนคู่เป็นกระเบื้องซีแพคแบบบ้านจัดสรรเลย กระเบื้องนี้ก็ คุณโยมบริจาคมา ด้วยแล้วก็ที่อยู่ที่วัดด้วย เราต้องรีบเร่งทำงาน อันนั้นก็มาถึงก็จะเล่นเกมต่อเลยนะครับผม เออ วันเฉลิม แนะนำดีเหลือเกิน เออได้คู่ถูกเหลือ โอ้ อืมอื่นก็ติดติดประตูได้นี่ อืมตรงนี้ ประตูเสร็จมุงเสร็จแล้วก็ประตูติดได้เพราะประตูมันเป็นประตูไม้เรายังติดไม่ได้ถ้ายังไม่มีหลังคา เฉพาะสีเดียวก็เต็มหลังเพราะกระเบื้องมันเยอะยังอยู่คลองเอ็นอีกเยอะ เสร็จตัวนี้เราจะไปหาอีกหลังหนึ่งอยู่โพ้นข้างในคน ตรงกันข้าม ต่อจากกุฏิท่านเสือก็เป็นในแนวป่า กุฏิมาตรฐาน อ่า อี เอส โอ สั่งตรงมาจากดาวอังคาร เบิ่งโครงสร้างหลังคาแล้วก็ กับความหนักของหลังคานะก็เสาระดับนี้แล้วมันยังมั่นใจ มาต้องย่านมันละ กุฏิที่เฮาเฮ็ดแบบที่ท่านเสืออยู่นี่ขึ้นหลังคาขึ้นกระเบื้องยังโยกเยกอยู่ อันนี้แน่นเป๊ะ แข็งแกร่งไม่มีคำว่าโยกคลอน เนาะ เบิ่งขาเพิ่น ต้องไปฉีดยาอีกเข็มหนึ่ง ต้องไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดมันมันเก้าแถวอะติ
ครับ
อ่า
ข้างหลังสิบข้างหน้าแปด
อ๋อ เหยียบได้แข็งแกร่งสบายเลยเนาะกระเบื้องแบบนี้ เกมเลย ผมลงลุงรังเนาะ หน้าตายังก็ออกจากป่าอเมซอนใหม่ๆหนีงูอนาคอนด้ามายังไงอย่างนั้นแหละ
เท่ครับ อย่างเงี้ยดาราเกาหลีก็ตัดกัน
อ่า เกาเหลาอะติ วันเฉลิมไปแล้ว คือทะลุง่ายดีแต่ว่าเปิดเปิดรถอะ
ต้องใช้ลวดด้วยครับ
เหรอ
ใช้ลวดต้าครับ
อืม ไอตัว ถ้าตัวสีแดงๆนะมันเลื้อออกมาจากหอระฆัง ที่มันเป็นปีกชานนอกหอระฆัง ไอ้สีอย่างเนี้ยมาจากบ้านโยมบ้านจัดสรร
สามสี่เก้า
เพราะมันเป็นรางกองนึง
สามสี่เก้า
เนี่ยกองข้างในเนี่ยเดี๋ยวรถมันก็เข้ามามันก็ขวางกัน
ฉากความสูงความเชิดของมันก็ได้พอดีพองามนะ ดูจากตรงนี้มันจะมองมันจะตรงเป๊ะเลยเนี่ยได้ฉากดีความสูงเนี่ย สวยเนาะ แต่เห็นราคาก็สวยแล้วนะ
สวยครับสวย หล่อด้วยครับคนทำ
เออ คนก่อตรงก่อเสานี่ก็ดูดี
ล่าง
ตัวนี้สีเนี่ยต้อง ต้องเอาไว้ อีกวันนึง
เยี่ยมบุรีหมดใช่ไหม
ใกล้แล้ว
โอ้ซื้อกับข้าวนะฝนตก
น้ำไปน้ำหมดด้วย
ไม่ไหวแล้ว
บอกว่าไม่เอาสีแดง
เอามาวางรวมกันหมดแค่
มันก็แยกออกมาอันไหนสีแดงมันก็ยกออก
มดเว้ย
ก็บอกวางไว้นอกโต๊ะก็จบเรื่องแล้ว ทำไมทีมาไม่มีสีแดงเข้ามานี่
มันนั่งแย่
มันก็ไม่แยกกับมัน ก็นั่งแยกแล้วก็
โน่นให้เนนมันแยกให้น่ะเนนมันว่างๆเออไปบอกเนนมันแยกให้ดิ
กอง มันวิทยุอยู่ตรงนี้มันเป็นที่ทำงาน
ไม่ได้เอามา
รู้ได้ไง รู้ได้ไงอีกกุฏินึงจะไปอยู่ไหนเอา
มียาพิษ
อย่ามาหลอน
กุฏิหนึ่งโน่นอยู่กลางนาโน่น
เขียนไม่เก็บเลยพอ
อยู่ตรงจอมปลวกไง
มีสีแดงหมดเลยเนี่ย เขียนเก็บ ที่จะมาทำไมมันก็ร้อนๆ
โง่จริง
เออให้กูนั่งพักก่อนเกมรถมันเขียนยากมาก
อันนี้มันจะทุบโดนทุบทราย ตัวนี้มันจะเป็นหอระฆัง
ไม่ต้องห่วงหรอกเนียนก็เอาตามกูแหละตอนนี้
น้อยน้อยมามามา ยายายา
เนียนก็เอาสีแดงแหละตอนนี้เนี่ย
เลือกเอาสีเลือกเอาสีสีอะไรนี่
เสียตา
เออสีน้ำตาลจะเอาสีชมพูจะเอาสีแดง
บอกเนียนนะบอกเอาสีแดง
มานี่
เนียน
ไปงานรถ
เนียนเอากองเดียวกับผมเลย
มันมีกองอยู่ข้างๆรถอ่ะ
บอกเอากองขางกันเลยนะ
ถ้ามันถ้ามันไม่พอจริงๆก็ สลับได้อยู่สลับสีแต่ต้องสลับแบบหมากรุกที่จะสวย
ไปฮอตเครื่องนึงแล้วครับ ถ้าครับเช้าบางแนวครับ
คิดว่ากระเบื้องพอไหมล่ะ
ตัวนี้แผ่นละแปดบาทห้าสิบครับ
ฮะ
แผ่นละแปดบาทห้าสิบ
แผ่นไหน กระเบื้องแผ่นละแปดบาทห้าสิบ อิฐศิลาแรงก้อนละสิบห้าบาทปกตินี่ราคาแพงไว้เฮ้ย ฮะ อุปกรณ์มีแต่ของใหม่ๆดีๆทั้งนั้นเลย
เอาไรก่อนนะ ส่งกระเบื้องมาเร็ว
ส่งกระเบื้อง คุณลงมารับ
เดี๋ยวเอา ใครก็ได้มาขึ้นมาข้างบนเนี่ย ข้างบนต้องสาม
ในส่งขึ้นมาผมก็ได้
ทำเสร็จก็ไม่ให้ใครนอนเราให้ท็อปหลักคือนอนนี่
รู้แย่รู้อะไรครับ
ฮะ
แย่รู้อะไร
เหรอ ทำไมคนมันไม่รู้เหรอ
คนจะรู้อ่ะมาย้ายคุณออกไอ้คุณมาอยู่นี่
ขึ้นไปนอนเถอะ
ไอ้คุณมาอยู่นี่ครับ เอาคนหนูมาอยู่นี่เออจะรักษาหน่อย คิดในใจนะหน่อยใจใส่ก็ใส่ใส่กูไปย่างดีๆพวกใส่ โอ้ยคุณตีนั่น มันก็แตกแล้ว
ลุงเกียร์หาจะตอดบังคับ
เยอะมากมันหนักมันหนัก เดี๋ยวไม้แผ่นมันจะรับน้ำหนักไม่ได้ อืม
เอาต้นล้างวะ
เอ้ยหวังตัวจะเอาใส่หลาย
เหลืองเราที่แดงมากเลยอ่ะ
โอ้ยยาเนี่ยที่เนาะ
เข้า
เนี่ยที่เรื่องคุณตกใจเนาะ บอกเจ้าดูว่าอย่าเอามาละ
อยู่กองแอมกุฏิที่มุงหลังคาตัวเนี้ยก็มีกุฏิหัวไต หัวไตมุงด้วยกระเบื้องตัวเนี้ย ได้
เข้าใจหนูครับ
นี่ว่างตอนนี้ ไม่ต้องห่วงความร้อนเลยกุฏิหลังเนี้ย ทั้งเย็นทั้งอุ่นทั้งร้อนทั้งนั่นดีเลย น้ำหนักมันเยอะ
เยี่ยมยังไงเนี่ย
นะต่อไปมันจะมีแต่แบบนี้แล้ววัดเนี่ย เต็ม สร้างไปปีละหลังสองหลังสามหลังไปเรื่อยๆ โดยย่าน โดยย่านถูกทุบถูกทำลาย สร้างยากแน่แต่มันก็มาตรฐาน
เยี่ยมเยี่ยม กินยัง
เออ
ขาอยู่กระเบื้อง
ร้านแรงเดี๋ยวก็จะตีเยี่ยมไว้แล้ว
อืม
โคตรเอวเลย สองแผ่นเลยก็ผ่านยกแล้ว
อืม มันตก แผ่นละ แปดกิโล เนี่ยหนักแผ่นละแปดกิโล
แต่ละไม้
เออ
ไอ้อะไรวะไอ้อะไรวะ ตัวที่มันที่มัน
แต่อิฐบล็อกมันแผ่นละห้า
จำได้ใช่ไหม เดี๋ยวก็ข้างล่างนี่แหละ
อิฐมอนแผ่นละมอนละกิโล
สามคนอ่ะ หมัดเดียวเนาะ ตุ้ม
เรื่องเรียนสู้ความขี้เกียจ กูจะเสียหนักบ่เป็นของ กาแฟ
เที่ยงเอาไว้นั่นแหละ รอมาให้นั่น
อับจนช้ำมันนี้ไม่มีน้ำ แต่นี่แก้วสาธารณะฉันได้หมดถ้าสุดชื่น
พี่ พี่ ยิ้มยิ้ม
อะไร
หืม
ดูมันจะ
เดี๋ยวคุณดังเนาะ
แก้ผ้าออกโชว์แล้วกัน
เนี่ยขอจะไปเห็น
โอ้
บอกว่าว่าที่เด็ดดัง
อะไร
เอากล้องหน้านี่
นะ ว่ากล้องอะไร
ผมยกกล้องหลัง
เหรอเขาก็สลับฉากกันบ้างสิ
หายหมดเลยฝั่งนั้น
เออ
จบแล้ว
เพิ่งจะรู้ใช่ไหม มันออกโลกไปนานแล้ว เนี่ยต้องถ่ายรูปคนขยันเขาเนี่ย
เนี่ยไอ้ คน คนขยันถูกหวยทุกวัน
เหลอ
ตักถูกหวยตัก
นี่
เบื้องเด
นี่
บ้าอุบล
นี่ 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 ยี่
แผนกคน
ไม่ มันมันลงโตลงขอบพอดีเลยบ่นั่นบ่ต้องตัดเลยบ่
เสือท้อง
ว่าคือจำคือชำนาญแต่ว่า อ๋อช่างคือเก่งแท้ลงโตดีแท้
อืมคือพี่เขาที่ไล่ออกมาหมด
เออปานไปวัดมาเนาะ
นั่นด้ามมีขวดแล่นไปไทยเลย
ทางไหนล่ะครับ
เฮ้ย ฟ้าฟ้ากันกิน
สร้างการหลานยายใจ
มันต้องเยี่ยม
น้อยใจว่าไรเดี๋ยวโทรไปฟ้องย่าอีก อายุสิบแปดปีที่ขี้ฟ้องขนาดเลยเลย เด็กมหาสารคามขี้ฟ้องเก่ง
พ่วง
ยาย ยังสั้นจังที่ <laughs> เสร็จแล้วยายก็มาฟ้องโตเขาก็หัวนิสัยมันได้ไผ่เนาะยายยายใจ ตกลงเจ้าได้ร้านหรือร้านได้เจ้า ยังวะปัญญาอยู่ เจ้าฟ้องยายจังไดยายฟ้อง รับบัตรสุภาพ <laughs> ทีหลังต้องอัดเสียงสดมาเปิด ออกเฟซ กล้องด้านหน้าหน่อยก็ดี อืม กล้องนี้มัน ปกติเขาว่ากล้องด้านด้าน ด้านหน้าเนี่ยจะมีฟิกเซลน้อยกว่ากล้องหลัง
เดินหนีเลย
ว้าวฟังว่าเดี๋ยว
ไหนมีอนิเมะอะไรมาแนะนำมั้ง มีอนิเมะอะไรมาแนะนำ
โรตีน
ดูกินมันอันนั้นมันการ์ตูน
มึงดูดูเลิฟรัวโคตรสนุกไอ้เนี่ย
ดูเริ่มดูดูแล้ว
อ๋อ
เออ เฮ้ย แก๊งตลอดเรื่อง
ว้าย
มึงต้องดูไอ้
คือที่ได้ครับว่าเป็นอาจารย์
อย่าไปฟังเน่น
ถ้ามึงดูเธอลบดูมึงดูพี่น้องไอ้นี่มึงดูพี่แล้วไงถ้าใจจะรัก
บอกเรื่องอื่นบ่เป็นบอกพี่ก็เหมือนว่าแต่เรื่องเดียว
คือ
ต้องพี่น้อง
สายเลียง
ต้องต้องอันนี้ด้วย
สายเลียง
ฟ้าฟ้าผ่า
ฮะ หมู่บ้านป่าผ้าบักกับหมู่บ้าน
ฮะ
ต้อมต้อม
ไปก็
ป่าผ้ากับ
อยู่ใส่
ข้างหลังครับ
พาพายดีบ่
ครับต้อมต้อมต้อม
โอ้แห้งแห้งได้ครับ
รั่วเลยครับ
ฮะ
แห้งอยู่ได้ครับผมว่า
พาพาบ่
มึงต้องดูเรื่องนี้
รั่วตั้งหากครับ
ไอ้เนี่ยเว้ย
พามึงไหนนะเมื่อวานนี่ ฮะ
ฮะ
พามึงไหน
นี่
มึงแอนมันสิพาหัวเจ้า
อยู่ข้างหลังเป็นยังไง
เรียบพวกเรียบเรียบเรียบเอาเยอะ
ยึดโต๊ะชาบที่หมู่บ้าน
ไป
ผมครับ ตกใจครับ
เอามันพาพายนี่ไปได้เว่าเล่นไหนทางกุฏิมองเสือตรงนั้นน่ะ
ผมเห็นแล้วครับ
เออมองสี่สิบเอ็ดกุฏิเอาไว้นั่น
มอง
ครับ
เสาใหม่เก่า
นั่นแหละ
ผมเห็นแล้วครับ
เฮ็ดไว้แล้วพระบ่อยู่มองหันน่ะเป็นหยัง
เฮ้ยทำเรื่องราวภาษาครับ
ลงกุฏิเลย เพราะนั้นต้องหาวิธีการฝังสายดิน เนี่ยฝังสายดินนี่
มันล้างไม่ออก
เนี่ยมันมาน้ำสายไฟแรงสูงนี่ แล้วสายไฟแรงสูงนี่เขาฟังทั้งคุณแบบนี้มัน เมื่อมันลงนั่นบ่ได้ปั๊บมันก็เจิดออกข้างเข้าใจบ่ เออมันอยู่ใกล้ เขาจะมนิยมซื้อบ้านเฮ็ดบ้านเฮ็ดเงินอยู่ใกล้สายไฟแรงสูงมันอันตราย พอสายไฟแรงสูงเนี่ยมันจะมีสายล่อฟ้าทีนี้พอมันมาปั๊บเนี่ยสายแรงสูงมันจะเบี่ยงออก มันก็สะบัดออกข้างเลย เออ เดี๋ยวเราวัดเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิสายแรงสูงเนี่ยข้างๆเนี่ย เนี่ยนะมันถึงเป็นสาเหตุวัดป่าเนี่ยทำไมฟ้าผ่าบ่อย
เพิ่งเคยได้ยินเลยครับฟ้าผ่ารั่ว
ผมเคยได้ยิน
เพิ่งเคยเห็น
เยบขยบขยบเข้ามาได้
แสดงว่าหมอไม่แรงเขา
อืม อืม โอ้ย นี่หมดแม่นจาน อันนี้ก็คือจินตนาการของผมว่ามันมีแร่ทองคำเนี่ยนี่
เอาเมืองเก่าเด้ ก็มีอีลีนตัวละเขาก็ประคุดหาอยู่
นี่ครับนี่ให้ไอ้การขุด
เนี่ยจอมปลวกอยู่นี่เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยไฟขึ้นเออ เนี่ยปลวกหลังนี่หลังนี้ ดึกๆมาเปิดหน้าต่างออกมาก็เห็นนางขาวจนพ้นผมยาวนี่
นี่นี่ครับคุณนี่ครับอย่างอย่างที่ประกาศน้องผู้เดียว
รอเรื่องญาติผีมันติดหลายคน
ยังแบบ
ประกาศน้องผู้เดียวตี้ได้ยินเรื่องปีนั่น อย่าไปย่านพี่ถอดกางเกงใส่กันแล้ว ปวดปาน
นี่นี่กางแขนดิ ไปยกเงิน ตรงกลางนี่ เคยดูในใน ยูทูบไหมพวกยูทูบเบอร์ ยังไม่ขึ้น
โคตรท้าเลยครับ
เออ อย่าไว้ข้างในดิ เอาเอาช่วงข้อเนี้ย ยกไม่ขึ้นเน้นเน้นเน้นแรงเยอะไหมเน้นยกเงินตรงนี้หน่อย ให้ให้ให้จักรแล้อยู่ช่วงนี้ เออแต่แขนต้องงอแขนต้องตึงแล้วยกอย่างเงี้ย ไม่ขึ้น เห็นพวกยูทูบเบอร์มันมันทำแกล้งคนไง
นี่ตรงนี้เราเลยไม่นั่งสุด
มัน มันมันมันให้คนหลังอ่ะจับมือตรงเนี้ย เออแล้วยกขึ้นข้างหลัง
ระหว่างไม่ยอมซอยเนี่ยเด้อ
ไม่เชื่อลองดูอ่ะ
มันคืออะไรเนาะ
อย่างเงี้ยน่าจะขึ้น
คนทำท่ามา
วันนั้นไปบินบาตอยู่ของของแอน
ของแอน
นั่นแหละ มีข่าวนี้ให้เลยออกมาไหว้กันเดียวเลยเลย
รักษาดัก
เอ้ย น่ารักเลย เออ ดีกัน บ่อเรือ เจ๊แดงใช่ไหม
อ๋อฝน
เจ๊หนุ่ม พี่หนุ่มพี่หนุ่มยังอยู่ไหม
กูโดนเจอกูแน่
ไม่อยู่
เจอกูแน่
โอ้ไปห้อง
ดูจากกูไม่อีกแล้ว
เจ๊แดงยังอยู่ไหม
คนเลาะเชียเดียวให้มัน
ทุกวันไหม มาทุกวัน
ไม่ทุกวันอ่ะแต่จะมาแต่วันศุกร์ ไม่ก็พฤหัส
เราตาจะถีจะโซ่หลายโซ่กล่อง
แต่ลมไม่เสือ
มืด เออทีม หัวนายหัวหัวโตๆของนายมันวางกล่องหมดแล้ว
มากับไฟซะนะ ฝนก็ตกได้ตกดี
อ้าว มาซะแล้ว
อ้าว
โอเค stop
จบแล้ว
เออ